ที่ห้องประชุมสุนทรพิพิธศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา นายอนุกูล ตั้งคณานุกูลชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานแถลงข่าวการดำเนินงานมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล ตำบลละ 5 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจ และราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ อีกทั้งเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน นายอนุกูล ตั้งคณานุกูลชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรากล่าวว่าตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2558 ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบมาตรการการส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนผู้มีรายได้น้อย เพื่อให้มีเงินหมุนเวียนในระดับชุมชน และกระจายความเจริญเติบโตไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ และมาตรการการกระตุ้นการลงทุนขนาดเล็กของรัฐบาลทั่วไป เพื่อให้การใช้จ่ายในภาครัฐสนับสนุนให้เศรษฐกิจขยายตัวต่อไปได้โดยให้เน้นย้ำมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล ตำบลละ 5 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจ และราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ซึ่งมีผลกระทบต่อกำลังซื้อของประชาชนผู้มีรายได้น้อย อ่อนแอ และโดยมาตรการการส่งเสริมความเป็นอยู่ในระดับตำบล จะช่วยให้เกิดการจ้างงาน การบริโภค และการลงทุนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นอันจะนำไปสู่การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป สำริด ดำเลิศ ข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก 13 สยามไทย ฉะเชิงเทรารายงาน ที่สะพานปลาอ่างศิลา หมู่ 2 ตำบลอ่างศิลา อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี นายวิรัต ตันติปรากุล ปลัดเทศบาลเมืองอ่างศิลา พร้อมด้วยพันตรีสุพิชาจันลอย หัวหน้าชุดปฏิบัติการพื้นที่เมืองชลบุรี มณฑลทหารบกที่ 14 จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แสนสุข พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สะพานปลาอ่างศิลา เพื่อทำความเข้าใจและบันทึกข้อตกลงกับพ่อค้าแม่ค้าจำนวน 8 ราย จากทั้งหมด 283 ราย ที่ลงชื่อยินยอมย้ายไปขายยังสถานที่ใหม่ใกล้เคียงกับจุดเดิม เพื่อทำการซ่อมแซมสะพานที่ชำรุดผุพัง หากว่าปล่อยเอาไว้นาน เกรงว่าจะเกิดอันตรายได้ โดยทั้งหมดได้ทำการยินยอมตกลงให้เหลือเพียง 8 รายเท่านั้นที่ยังไม่ยินยอม โดยทางเทศบาลได้ทำการพูดคุยกับผู้ค้าขายมาแล้วหลายครั้ง เพื่อที่จะได้รีบดำเนินการซ่อมแซมสะพานที่ชำรุดให้เสร็จสมบูรณ์ แต่ไม่สามารถตกลงยินยอมให้ไปขายอย่างที่ใหม่ ซึ่งสาเหตุหลักที่ทั้ง 8 รายไม่ยอมไปขายที่ใหม่ ซึ่งทางเทศบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดให้แล้วนั้น เกรงว่าหากไปขายที่ใหม่แล้ว จะไม่ได้กลับมาขายอย่างที่เดิม และได้ยืนยันว่าไม่ไป ซึ่งหลังจากที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการจัดสถานที่ให้กับผู้ค้าที่ลงทะเบียนไว้และเร่งจัดสถานที่ให้โดยเร็ว พร้อมกับทำการปิดป้ายประกาศ งดใช้สะพานจนกว่าจะซ่อมเสร็จ ส่วนผู้ค้าทั้ง 8 รายก็จะหมดสิทธิ์ค้าขายในพื้นที่สะพานปลาอ่างศิลาทันที เนื่องจากการเจรจาหลายครั้งแล้ว รุ่งรัตน์สุบินตัน ข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก 13 สยามไทย ชลบุรี รายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีมีคนร้ายกว่า 10 คนพร้อมอาวุธปืน เข้ามาจับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 2 คน มัดมือมัดเท้าติดกับเก้าอี้ พร้อมนำรถเคนยกหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ สายไฟฟ้า และทรัพย์สินอีกหลายรายการไปจากโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี มูลค่าทรัพย์สินเกือบ 10 ล้านบาท ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ต่อมาพันตำรวจเอกณรัตน์ รัตนจินดา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์พร้อมหน่วยทหารบูรพาพยัคฆ์จากกรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ได้ร่วมกันตรวจยึดรถบรรทุกเคนขนาดร่วม 2 คัน หม้อแปลงไฟฟ้าจำนวน 2 ลูก และสายไฟฟ้า หลังจากมีเหตุคนร้ายปล้นทรัพย์ที่บริษัทอัญญานี โรงงานผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ จากแนวทางการสืบสวนสอบสวนจากเบาะแส กล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพยานพาหนะ คนร้ายได้ในวันที่เกิดเหตุ จนทราบว่าได้มีการนำหม้อแปลงไฟฟ้าและสายไฟฟ้า ไปเก็บซุกซ่อนไว้ที่บริษัทโฟโก้ ในเขตอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี จากนั้นจะได้ขยายผลเพื่อจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีต่อไป มานิต สนับบุญ ข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก 13 สยามไทย จังหวัดปราจีนบุรี รายงาน
ผู้สื่อข่าวรอบรัวภูธรประจำจังหวัดนครสวรรค์รายงานว่าเมื่อวันเสาร์ที่ 3 อาทิตย์ที่ 4 ที่ผ่านมา นายธนาคมจงจีระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี 2558 ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งการจัดการแข่งขันเรือยาวในปีนี้ มีการจัดแสดงสินค้าและการจำหน่ายสินค้าชุมชน การแสดงดนตรีพื้นบ้าน ทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีการแข่งขันเรือยาวในจังหวัดนครสวรรค์ให้คงอยู่สืบไป เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์สร้างรายได้ให้กับชุมชน และบรรยากาศผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีความสนุกสนานการแข่งขันเรือยาวเป็นไปด้วยความยุติธรรมและสามัคคีกนกทาทิพย์ ข่าวภาพทีมข่าวรอบรู้ภูธรจังหวัดนครสวรรค์รายงาน ชมรมนักข่าวจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลกพร้อมอีกหลายหน่วยงานลงพื้นที่ในการให้ความช่วยเหลือหญิงพิการเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยเฮียสมาชิกอพม.และผู้นำท้องถิ่นได้ลงพื้นที่ไปที่ตำบลห้วยเฮียขออภัยถ้าเกิดอ่านผิดอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเข้าไปทำการช่วยเหลือครอบครัวของนางแจ๋วคำศรีบัวอายุ 64 ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 89 หมู่ที่ 10 อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกมีร่างกายพิการไม่สามารถลุกเดินไปไหนได้นอนติดเตียงตลอดเวลามีหลานสาวที่คอยดูแลอาบน้ำเช็ดตัวป้อนข้าวป้อนน้ำ ภาระทั้งหมดต้องตกอยู่กับหลานที่ต้องออกไปทำงานรับจ้างมีรายได้ไม่แน่นอนมีค่าใช้จ่ายเพราะต้องดูแลเลี้ยงหลานที่ยังเล็กอีก 4 คนจึงได้รวมกันนำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งผ้าห่มพร้อมด้วยเงินสดสงเคราะห์ครอบครัวจำนวนหนึ่งมามอบให้กับหญิงพิการดังกล่าวเพื่อให้บรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนในเบื้องต้นสุวิทย์ศรีสุขข่าวภาพทีมข่าวรอบรู้ภูธรจังหวัดพิษณุโลกรายงาน นายสัตวแพทย์ดร.บริพัตร ศิริอรุณรัตน์หัวหน้าโครงการวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าพร้อมพี่เลี้ยงได้เฝ้าพฤติกรรมต่างๆของลินหุยหลังจากผ่านไป 105 วันและเข้าสู่วันที่ 106 วันของการตั้งท้องในปีนี้นับเป็นการตั้งท้องยาวครั้งแรกเลยจากเกิดลิ้นปิงมา 9 วันซึ่งทีมวิจัยแพนด้ายังคงเฝ้าติดตามต่อเนื่องหลังจากปล่อยให้เป็นอิสระมากยิ่งขึ้นโดยไม่เข้าไปรบกวนหลิงหุยทั้งจากการตรวจอัลตราซาวด์การนอนให้อยู่แบบอิสระมากที่สุดทั้งนี้พบว่าเต้านมของหลิงหุยเริ่มโตปิตตชยยนต์ข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน นายวิชายานขวัญนิมิตกำนันตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังพร้อมนายสุวิทย์ค่ายม่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2และนายชเวศศรีคงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11กล่าวแสดงความกังวลต่อการดำเนินการโครงการตำบลละ 5 ล้านบาทแม้ทั้ง 11 หมู่บ้านของตำบลทุ่งค่ายจะเสนอโครงการและแบบการก่อสร้างให้แก่คณะกรรมการกลั่นกรองระดับอำเภอและจังหวัดพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะนี้รอแค่การอนุมัติโครงการ และเปิดให้มีการจัดซื้อจัดจ้างเท่านั้น โดยกังวลว่าขณะนี้ยังไม่ทราบในรายละเอียดวิธีการจัดซื้อจัดจ้างว่าจะดำเนินการโดยใคร โดยทางอำเภอทั้งหมดหรือต้องให้แต่ละหมู่บ้านไปทำการจัดซื้อจัดจ้างหาผู้รับเหมาเอง ซึ่งหากหมู่บ้านต่างๆดำเนินการเองจะได้มีการจัดเตรียมการซักซ้อมความเข้าใจ หรือแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง คณะกรรมการตรวจสอบรับงาน และต้องหาผู้รับเหมาที่มีฝีมือในงานนั้นๆ เข้ามาดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบให้ถูกต้อง สุนิพานหนองตรุดข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดตรังรายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าราคาผักสดที่ตลาดหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พบว่าราคาผักกาดจากกิโลกรัมละ 50-60 บาท จากเดิมกิโลกรัมละ 20 บาท ผักกาดขาวกิโลกรัมละ 35 บาท จากเดิมกิโลกรัมละ 20 บาท ส่วนผักบุ้งจีนยังคงราคาที่กิโลกรัมละ 20 บาท ขณะที่เนื้อหมูยังคงมีราคากิโลกรัมละ 135-140 บาท ตามชนิดของเนื้อที่มีการตัดแต่ง ส่วนไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท ทั้งนี้จากการสอบถามคุณสวรรค์นิธานี แม่ค้าขายผักสดตลาดหนองบัวกล่าวว่า ราคาผักบางชนิดมีการปรับราคามาได้ประมาณ 1 สัปดาห์แล้ว ขณะที่บางชนิดยังคงจำหน่ายในราคาเท่าเดิม อย่างไรก็ตามราคาผักจะปรับตัวสูงขึ้นในช่วงเทศกาลกินเจ เดือนตุลาคมนี้ประมาณ 20-30 บาท เนื่องจากปริมาณผักที่ออกสู่ตลาดมีน้อย และความต้องการบริโภคมีจำนวนมาก สรันวิชัย ข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดอุบลราชธานีรายงาน ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ 1 ตำบลเสนียง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายบัณฑิต เทวีทิวารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา เพื่อมอบกิตติบัตรและให้โอวาทแก่ผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมโครงการประมาณ 100 คน โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จะทำโครงการการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา กิจกรรมจิตสังคมบำบัดในโรงเรียนเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมการขยายตัวของปัญหายาเสพติด ลดการเผยแพร่ของยาเสพติด และการสร้างภูมิคุ้มกันด้านร่างกายและจิตใจของเด็ก นักเรียนในสถานศึกษา โดยมีการถ่ายทอดความรู้จากคณะวิทยากร ตลอดห้วงการอบรมเป็นอย่างดี รวมทั้งให้คำปฏิญาณตนว่าจะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป มนสิชา คล้ายแก้ว ข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์รายงาน
เทศบาลตำบลสำโรงใหม่ขุดลอกผักตบชวาหนองปลาอีดอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์วันที่ 5 ตุลาคม 2558 เวลา 8 นาฬิกานายธนาวุฒิศรีกิมแก้วนายกเทศมนตรีตำบลสำโรงใหม่พร้อมด้วยนายศิวพันธ์อาวุธพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหนองปลาอีดและชาวบ้านหนองปลาอีดหมู่ที่ 3 4 5 6 7 และหมู่ที่ 13 ตำบลสำโรงใหม่ได้ลงพื้นที่ทำการลอกหนองน้ำหนองปลาอีดเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาติดต่อกันหลายวันบริเวณหนองปลาอีดที่มีพื้นที่กว่า 249 ไร่จำนวนผักตบชวาหนักกว่า 10,000 ตันโดยมีชาวบ้านในพื้นที่มาช่วยกันกำจัดผักตบชวาให้ออกจากหนองน้ำเพื่อป้องกันผักตบชวาเข้าไปอุดตันบริเวณทางระบายน้ำของหนองปลาอีดซึ่งได้รับการสนับสนุนรถแบ็คโฮจากเทศบาลตำบลสำโรงใหม่เพื่อมาช่วยตักและกำจัดผักตบชวาในครั้งนี้
ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ได้เป็นอย่างดี พิชยาภายุวกนิษฐ์ถ่ายภาพภัทรพงษ์ช้างเขียวทีมข่าวรอบรั้วภูธร 13 สยามไทยจังหวัดบุรีรัมย์รายงาน